สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะลูกนะครูจะมาสอนหนูเกี่ยวกับตำแหน่งของสระแล้วก็วรรณยุกต์นะคะตำแหน่งของสระและวรรณยุกต์เขาจะเปลี่ยนไปเมื่อมีพยัญชนะที่เป็นควบกล้ำมาด้วยนะคะ พยัญชนะควบกล้ำมีอะไรบ้างนะมีรอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนใช่ไหมคะ ถ้าทั้ง3ตัวนี้เขาตามหลังพยัญชนะตัวอื่น ตำแหน่งของสระแล้วก็วรรณยุกต์เนี่ยจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ เปลี่ยนไปเมื่อมีควบกล้ำมาด้วยนะลูกนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยค่ะ ตำแหน่งที่เปลี่ยนไปอันดับแรกก็คือสระ สระลักษณะที่1ก็คือสระที่อยู่ข้างบนของพยัญชนะมีสระอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหมนะสระตัวที่1ก็คือสระอีนะคะลูกสระอีหนูเห็นไหมคะว่าเขาอยู่ข้างบนออ่างนั่นเองอีต้องมาคู่กับ อีนะคะอีมีหางนะลูกนะอีมีหางอีไม่มีต่อไปสระ อึค่ะสระอึนั่นเองนะคะสระอึสระอึต้องมาคู่กับสระ อือสระอือนะลูกนะหนูจำให้ดีนะคะสระอือเนี่ยถ้าข้างหลังนะคะมีตัวอื่นพยัญชนะตัวอื่นที่ไม่ใช่ออ่างออ่างจะหายไปทันทีแต่ว่าถ้าไม่มีตัวสะกดออ่างจะอยู่คู่กับสระอือค่ะแบบนี้นะคะต่อไปคำ สระถัดมานะคะสระอำสระอำตำแหน่งกลมๆนี้นะเขาจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะต่อไปค่ะสระ อัวสระอัวหนูจำไว้ให้ดีนะลูกนะ สระอัวเนี่ยถ้าหนูเห็นไม้หันอากาศมาคู่กับวอแหวนเมื่อไหร่เขาคือสระอัวไม้หันอากาศมาคู่วอแหวนนะเขาคือสระอัวแต่ว่าถ้าตัวข้างหลังไม่ใช่วอแหวนมีไม้หันอากาศแต่ตัวข้างหลังเนี่ยเป็นตัวอื่นเขาคือสระอะแบบมีตัวสะกดค่ะสระอะแบบมีตัวสะกดยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะก่อนอื่นเรามาดูคำที่มี อักษรควบกล้ำแต่เป็นสระอีนี้ก่อนนะคะ ครูยกตัวอย่างคำว่าพริกค่ะ พริกให้หนูสะกดตามครูนะคะลูก พอรออีกอพริก พอรออีกอพริก พริก พริกพอพานรอเรือออกเสียงไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะแล้วสระอิอยู่บนอะไรคะอยู่บนรอเรือนั่นเองนะคะพริกเผ็ดเผ็ดเขียนแบบนี้นะลูกนะต่อไปสระอีบ้างค่ะสระอีครูยกตัวอย่างคำนี้ค่ะ คำว่าปลี ปลีนะคะ ปลี ให้หนูสะกดตามครูนะลูกนะ ปลออี ปลี ปลออี ปลี ปลี ปลีนะคะ ปอปลากับลอลิงสะกดไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ สระอีอยู่บนลอลิงนั่นเองนะลูกนะ ปลีที่อยู่บนต้นกล้วยนะลูกนะ ต่อไปสระอึบ้างค่ะ สระอึครูยกตัวอย่างคำว่า ตรึงค่ะ ตรึง ตอรออึงอ ตรึง ตรึงนะคะ ตรึง สระอึอยู่บนรอเรือนั่นเองนะคะ ต่อไปสระถัดมาสระอือใช่ไหมคะ สระอือครูยกตัวอย่างคำนี้ค่ะ คำว่าปรือค่ะ ปรือ สะกดตามครูนะคะ ปรออือ ปรือ ปรออือ ปรือ ปรือ สระอืออยู่บนอะไรคะ รอเรือนั่นเองนะคะ เก่งมากเลย ต่อไปสระอำบ้างค่ะ สระอำ ครูยกตัวอย่างคำว่า คลำค่ะ คลำ ให้หนูสะกดตามครูนะคะ คอลออำ คลำ คลำนะคะ คลำ สระอำ กลมๆนี้เขาอยู่บนอะไรเอ่ย ลอลิงนั่นเองนะคะ ต่อมาสระอัวบ้างค่ะ สระอัว มาดูซิว่าครูจะใช้คำว่าอะไรเอ่ย ครูใช้คำว่ากลัวนะคะ กลัว เวลาสะกดก็คือกลออัว กลัวให้หนูสะกดตามครูค่ะ กลออัว กลัว กลออัว กลัวนั่นเองนะคะ กลัว หวาดกลัวนั่นเอง กลัวเขียนแบบนี้นะคะ ไม้หันอากาศอยู่บนลอลิงนะคะลูก ต่อไปสระอะแบบมีตัวสะกดบ้างค่ะ สระอะแบบมีตัวสะกดอย่างเช่นคำว่าอะไร อย่างเช่นคำว่าตัง ตังหนูเห็นไหมคะว่ามีไม้หันอากาศแล้วก็มีงองู งองู ถ้ามีพยัญชนะตัวอื่นเขาจะเป็นสระอะใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นวอแหวนเขาเป็นสระอัวถูกต้องไหมลูก แต่อันเนี้ยเขาเป็นงองูเขาก็เลยเป็นสระอะ เวลาสะกดให้สะกดแบบนี้ค่ะ หนูสะกดตามครูนะคะ ตออะงอตัง ตออะงอตัง ตังนะคะ ตังนั่นเองนะคะ อันนี้ไม้หันอากาศเขาอยู่บนตอเต่าใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นอีกคำหนึ่ง คำนี้ค่ะ ตรัง ตรังนะคะตอรออะงอตรัง ตรังคำนี้ไม้หันอากาศเขาอยู่บนรอเรือแล้วนะคะ อยู่บนนี้นั่นเองนะคะ ตรัง ตรัง ตรังแบบมีพยัญชนะควบกล้ำมาด้วยใช่ไหมคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสระลักษณะถัดไปนะคะ ว่ามีสระอะไรอีกนะคะลูก เอาละค่ะลูก สระที่เปลี่ยนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ก็คือสระที่มีลักษณะอยู่ข้างล่างของพยัญชนะค่ะ อยู่ข้างล่างของพยัญชนะนะคะ มีสระอะไรบ้าง เราลองมาดูกันเลยค่ะ สระตัวที่หนึ่งก็คือสระอุนะคะ สระอุอยู่ข้างล่างพยัญชนะใช่ไหมลูก สระอุต้องมาคู่กับสระอูนั่นเองนะคะ สระอูอยู่ข้างล่างของพยัญชนะเหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างกันบ้างค่ะ ตัวอย่างของสระอุนะคะ อย่างเช่นคำว่าพลุค่ะ ให้หนูสะกดตามครูค่ะ พลออุ พลุ พลุ พลุนะคะ พลุเนี่ยก็คือเป็นพลุแบบนี้นั่นเอง เขาจะเอาไว้จุดตอนกลางคืนใช่ไหมคะ เวลามีงานรื่นเริงฉลองแบบนี้นะคะ พลุนะคะ พลุสระอุอยู่ข้างล่างของลอลิงนั่นเองนะลูกนะ ต่อไปสระอู ครูยกตัวอย่างคำนี้ค่ะ คำว่าครูนี่ อันนี้ก็คือครูนะคะ คำว่าครูหนูสะกดตามครูก่อนนะลูกนะ คอรออู ครู คอรอ อู ครู ครูนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ สระอูอยู่ข้างล่างของรอเรือนั่นเองนะลูกนะ ครู อย่างเช่นครูต่ายเบญจวรรณนะคะ ครูเขียนแบบนี้นะลูกนะ เอาละค่ะ เมื่อหนูรู้แล้วว่าสระที่เปลี่ยนไป ตำแหน่งที่เปลี่ยนไป เขาเปลี่ยนไปยังไง เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี้นะคะก็คือแบบฝึกหัดของหนูนั่นเองนะคะ เขาให้หนูทำอะไรให้หนูเนี่ยเปลี่ยนนะคะลูก เปลี่ยนคำแต่ละข้อให้เป็นคำที่ถูกต้อง เปลี่ยนตำแหน่งสระนะคะ ให้เติมลงไปในช่องนี้นะคะ ข้อที่1เติมช่องนี้ ข้อที่2ก็เติมนี่นะคะ ข้อ3 ข้อ4นะคะ เปลี่ยนคำให้เป็นคำที่ถูกต้องนะลูกนะ เรามาดูข้อที่1กันค่ะ ข้อที่1ที่ผิดเพราะว่าอะไร เพราะว่าสระอูเขาอยู่ข้างล่างของคอควาย จริงๆแล้วสระอูต้องอยู่ข้างล่างของรอเรือนะคะ ถ้ามีคำควบกล้ำมาด้วยเนาะ แบบนี้ค่ะ ครูเขียนแบบนี้นะคะ สะกดตามครูค่ะ คอรออู ครู คอรออุ ครู ครูนะคะคำที่ถูกต้องต้องเขียนแบบนี้นะลูกนะต่อไปข้อที่2เปลี่ยนตำแหน่งเหมือนกันกลายเป็นแบบนี้ค่ะกล่ำ คำนี้อ่านว่ากล่ำนะคะกล่ำ ที่เปลี่ยนก็คือไม้เอกค่ะไม้เอกเขาจะอยู่ด้านบนของสระอำ สระอำอยู่ข้างบนกลมๆนี้อยู่ข้างบนลอลิงใช่ไหมคะไม้เอกเขาจะอยู่ด้านบนนี้อีกค่ะอันนี้ก็คือคำว่ากล่ำนั่นเองนะคะกล่ำต่อไปข้อที่3ข้อที่3เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนสระอุให้ไปอยู่ข้างล่างของลอลิงนั่นเองนะคะพอพานลอลิงสระอุนะลูกนะอ่านว่าพลุพลุนะคะให้หนูสะกดตามครูค่ะพอลออุพลุ พอลออุพลุนะคะพลุนะลูกนะ ต่อไปข้อที่4ข้อสุดท้ายค่ะสระอัวใช่ไหมคะสระอัวเขาผิดตำแหน่งอีกแล้วค่ะเขาอยู่ข้างบนคอควายไม่ถูกต้องต้องไปอยู่ข้างบนอะไรคะรอเรือใช่ไหมคะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ครัวนั่นเองนะคะเห็นไหมคะไม้หันอากาศจะอยู่ข้างบนของรอเรือใช่ไหมลูกคำนี้อ่านว่าครัวนะคะครัว ครัวนั่นเองนะลูกนะเมื่อหนูแทนแก้คำให้เป็นคำที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้วทีนี้ให้หนูโยงเส้นสระค่ะให้ตรงกับคำคำที่หนึ่งคำว่าครูสะกดด้วยสระอะไรคะสระอูใช่ไหมคะสระอูอยู่ตรงไหนตรงนี้ค่ะให้หนูโยงเส้นสระอูขึ้นมาเลยครูนะคะ ต่อไปข้อที่สองกล่ำค่ะกล่ำคือสระอำสระอำอยู่ตรงนี้ให้หนูโยงเส้นขึ้นไปนะคะจากจุดนี้ขึ้นไปเลยนะคะ ต่อไป คำว่าพลุพลุก็คือสระอุใช่ไหมคะสระอุให้หนูโยงเส้นนี้ค่ะชึบลงมาเลยนะคะโยงเส้นมาหาข้อที่3เลยนะลูกนะ ต่อไป คำสุดท้ายคำว่าครัวครัวสระอัวอยู่ตรงไหนตรงนี้ให้หนูโยงเส้นมาเลยค่ะชุบ ชุบนี้นะคะเอาละค่ะพอหนูโยงเส้นแก้คำเรียบร้อยแล้วให้หนูกลับไปตกแต่งระบายสีให้สวยๆเลยนะลูกนะสู้ๆนะคะครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย